สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบานอฟฟี่กันนะคะ
นี่บานอฟฟี่บานอฟฟี่ นี่มีผู้ช่วยนบด้วยแหละให้วิ่งหนีไปแล้ว เราก็จะเป็นบานอฟฟี่แบบเขาเรียกว่า ไม่อบใช่ไหมคะลิน นะมันจะเป็นแบบไม่อบเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องสะอาดนะคะมือล้างเรียบร้อยโอเคไหมคะแล้วก็มือห้ามจับอะไรโดยเด็ดขาดนะคะอันดับแรกเดี๋ยวพ่อจะกดให้นะเราจะชั่ง แครกเกอร์กันก่อนนะฮะ วัตถุดิบนะเดี๋ยวพ่อขอเป็นคนบอกแล้วกันนะ มีแครกเกอร์นะครับผมแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็มีกล้วย แล้วก็มีกล้วยหอม
เนี่ยแล้วก็จะมีกล้วยหอมนะฮะแล้วก็จะมีเนย แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าวิปปิ้งครีมใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ในตู้เย็นนะโอเคไหมเพราะว่าวิปปิ้งครีมนี่เขาก็จะต้องอยู่ในที่เย็นนะคะโอเคอันดับแรกเราจะมาชั่งแครกเกอร์กันก่อน150 กรัมมา
150 กรัม
ก็ต้องระวังนะมือ พยายามอย่าจับนะฮะเพราะว่าเราจะไม่ได้อบฆ่าเชื้อเนาะ ลินทำไม่ได้150 กรัมค่ะนี่เท่าไหร่อะนี่110เอาอีกเท่าไหร่40
มันจะหมดปะเนี่ย
ต่อมาเราจะมาทำอะไรคะเราจะมาบดกันโอเคค่อยๆใส่ลงไปทีละน้อยๆก่อนก็ได้นะครับน้องๆพอแล้วค่ะลินพอละ บด เราจะใช้ เขาเรียกอะไรนะช้อนบดถุงมือ บดให้เขาละเอียดเละๆเลยอ่ะเนี่ย ค่อยๆค่อยๆทำไป แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ช่วยกันทำแป๊บเดียวก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ถ้าใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะฮะแต่พอดีเครื่องปั่นที่บ้านเนี่ยจะใช้กับพวกของสด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กลัวเดี๋ยวมันจะเป็นของสดแล้วมันจะผสมลงไปเพราะว่าเราจะไม่อบเนาะอย่างที่ว่านะครับ
พ่อของสด
เราก็ใช้ค่อยๆใช้ช้อนบดเอาหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาละลายเนยกันค่ะ75 กรัมมาลินมาเอาเนยกันค่ะมาเรียบร้อยเนยมาแล้วก็ปกติจะใช้เนยจืดนะฮะแต่พอดีเนยจืดไม่มีนะฮะเราก็จะใช้เนยเค็มก็ พอดีแครกเกอร์เขาก็เค็มไม่มากนะครับ ก็พอใช้ได้แหละอาจจะเค็มขึ้นหน่อยนึง75 กรัมค่ะก็จะใช้ จานเป็นแบบกระเบื้องนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปละลายในไมโครเวฟด้วยเดี๋ยวเอาช้อนมาค่ะอ้าว75 กรัมค่ะใส่ลงมาเดี๋ยว พ่อเปิดใหม่ 75 กรัมใส่เข้าไป ปึ๊บเท่าไหร่แล้ว12เอาอีกค่ะ
หนูว่าหนูเอาก้อนใหญ่
เท่าไหร่แล้ว59เอาอีกหน่อยค่ะ ตึงโอ้83ก็เอาอันชิ้นเล็กออกค่ะเอาชิ้นเล็กออก แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟโอเคนะคะอ่ะปิดฝาด้วยปิดฝาด้วย ปิดฝาด้วยอ่ะใส่ไมโครเวฟหมุนไปหนึ่งค่ะเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
หมุนไปที่เลขหนึ่ง หมุนเลย สักประมาณขนาดนี้แหละเอาแค่พอละลายนะ โอเครอให้ละลายก่อน หลังจากที่ละลายแล้วเราก็จะเอามาผสมกับแครกเกอร์ของเรา เดี๋ยวพ่อจะค่อยๆใส่คลุกเลยค่ะ เอาให้ทั่วๆนะให้เปียกๆทั่วๆกันเลย ค่อยๆใส่ทีละนิด หลังจากที่ผสมเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็หาพิมพ์นี่เป็นถาดอะไรก็ได้นะฮะเป็นชามเป็นแก้วเป็นถาดอบขนมอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ เทส่วนผสมนี้ลงไป เกลี่ยให้ทั่วและอัดให้แน่นเลย หลังจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วๆเกลี่ยให้เท่าๆกันนะฮะ ให้มันมีความหนาบางเท่ากันนะ แล้วก็กดให้แน่น ครั้งนี้ก็คือจะเป็นกดให้แน่นแล้วนะฮะมีอะไร จะมากดได้ก็กดให้แน่นๆเลยนะฮะเพราะตอนนี้ แครกเกอร์ของเราก็จะชุ่มไปด้วยเนยนะฮะนิดหน่อยนะครับ พอเรากดแน่นกันเสร็จแล้วนะฮะ เขาก็จะเป็นฐานของบานอฟฟี่ของเราแล้วเราก็จะไปแช่ให้เย็นๆนะครับฐานตรงนี้ก็จะเริ่มแข็งตัวขึ้นมา เป็นไงขมักเขม้น อ่ะกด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 แน่นๆกดแน่นๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาแช่ตู้เย็นพักเอาไว้นะฮะอาจารย์ปิดไว้หน่อยค่ะโอเค พักเอาไว้ให้เย็นเลย ระหว่างที่เรารอ ฐานของเราเย็นนะฮะเราก็จะมาเตรียมพวกครีมของเรากันก่อนนะฮะเราก็จะใช้วิปปิ้งครีมนะฮะ แล้วก็จะเตรียมส่วนผสมของคาราเมลด้วยนะครับผม เตรียมผสมของคาราเมลกันก่อนนะครับเราจะใช้วิปปิ้งครีมประมาณ1ถ้วยนะครับอันนี้มันพอดีหาถ้วยตวงได้แค่ครึ่งถ้วยเราก็ต้องใช้2ครั้งใช่ไหมคะลิน มันก็จะได้1ถ้วยเนาะลินเทวิปปิ้งครีม
ใช่ไหมคะ
1ถ้วยเดี๋ยวพ่อช่วยไหมไปครึ่งถ้วยเทไปเลยค่ะเทค่ะเทเลย 2ก็คือ1ถ้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวิปปิ้งครีมส่วนคาราเมลที่จะทำคาราเมลอันนี้เนี่ยฮะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟให้แค่อุ่นๆนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำ เตรียมวิปปิ้งครีมเพื่อเอาไว้ตีเป็นครีมด้วยเลย ไว้ตีเป็นครีมเนี่ยเราจะใช้วิปปิ้งครีมประมาณ1ถ้วยครึ่งถึง2ถ้วยก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแต่ของผมว่าประมาณสัก2ถ้วยก็ดีเพราะว่าเด็กๆเขาชอบกินนะครับ อ่ะลิน ตวงค่ะ ถือนะ ไปค่ะ ครึ่งถ้วย ปื๊ดหนึ่งถ้วยประมาณเอาเนาะ แล้วก็ อีกครึ่งถ้วย แค่นี้ก็พอเนาะเอาไหมเหลืออีกหน่อยอีกหน่อยก็ได้ค่ะ เผื่อไว้กินเล่นๆ โอเค ก็คือส่วนทำคาราเมลอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟให้อุ่นนะฮะแล้วก็ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นๆนะครับจะได้ตีแล้วก็ขึ้นได้นะโอเควิปปิ้งครีมส่วนทำครีมนะฮะใส่ไว้ใน ตู้เย็นเอาไว้เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะหล่นส่วนวิปปิ้งครีมที่เอาไว้ทำคาราเมลก็เอาเข้าไมโครเวฟประมาณ30 วินาทีประมาณนี้นะฮะก็หมุนไปที่เลขหนึ่งค่ะปิดไว้ก่อนปิดก่อน หมุนที่เลขหนึ่ง โอเค นะ ก็จริงๆก็ไม่ถึง1 นาทีนะฮะก็รอสัก30 วิให้แค่อุ่นๆก็พอละ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำตาลกันก่อนนะทำคาราเมลระหว่างเราอุ่น วิปปิ้งครีมนะฮะเราก็จะมา
เทน้ำตาล
เทน้ำตาลใช่ไหมคะ มา น้ำตาลประมาณ100 ถึง 120นะคะลิน เทเลย จุดจุดจุด80 90 100เอาสัก120ก็ได้ค่ะลินเอาอีกหน่อยนึง เทอีกเทอีกน่าจะหมดเลยมั้ยไม่หมดนะไม่หมด โอเคประมาณนี้แหละ สัก110ก็ได้113 114ประมาณนี้นะฮะวิปปิ้งครีมเรา อุ่นเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อก็จะเทใส่หนูคนนะคะ ปื๊ดคนให้เข้ากัน วิปปิ้งครีมเราก็ต้องการแค่อุ่นๆนะฮะ แล้วเราก็คนกับน้ำตาลให้ละลายให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ
ตั้งบนเตานะฮะ ไฟอ่อนๆนะ เพื่อให้เขาเริ่มเหนียวเป็นคาราเมลนะครับแต่ว่าตอนตั้งเตาเดี๋ยวพ่อทำให้โอเคไหมคะลินนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับไฟแล้วก็ เดี๋ยวมันจะไหม้ด้วยนะต้องคนตลอดเลย แล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเคี่ยว นะครับประมาณสัก15 นาทีนะฮะเขาก็จะเริ่มเหนียวนะฮะ ก็ปิด ไฟได้เลย เขาก็จะ ข้นๆนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้ให้เย็นนะฮะ พอเขาเย็นเขาก็จะเหนียวกว่านี้กลายเป็นคาราเมลให้เราได้ระหว่างที่เรากำลังรอคาราเมลของเราให้เย็นนะฮะเราก็จะมาปอกกล้วยเตรียมเอาไว้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็ เราก็ไม่ได้เข้าเตาอบนะก็พยายามเอาให้สะอาดที่สุดนะครับ ปอกกล้วยไว้ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนนะฮะก็ หั่นเป็นแว่นๆเอาไว้เป็นชิ้นๆเอาไว้อย่างนี้นะก็ขนาด พอประมาณ โอ้หนาไปแล้วลูกชิ้นนี้เอาบางกว่านี้หน่อย ก็คือหั่นให้หมดเลย หลังจากนั้นนะฮะเราก็ เอาส่วนของฐานที่แช่เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอากล้วย ที่เราหั่นเป็นแว่นๆเนี่ยมาเรียงอย่างนี้เอาให้เต็มฐานเลยนะครับ ในส่วนของฐานตรงนี้นะฮะถ้าใครแบบชอบช็อกโกแลตนะครับเอาสามารถละลายช็อกโกแลตมาทาได้นะเอาให้มันแบบว่ามีกลิ่นของช็อกโกแลตนะครับแต่พอดี ช็อกโกแลตไม่มีครับ ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ลินโซโซ ลินโซโซ <laughs> เนี่ย เรียงเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นคาราเมลที่เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะครับนะลินหนูทำเป็นไหมนี่เราก็จะตักคาราเมลนะครับแล้วก็รา
ว้า
ดลงไป
อย่างกับน้ำผึ้ง
ที่กล้วยของเรานะฮะ คือหลายๆคนเขาก็จะเอากล้วยแช่ คลุกลงไปในนี้เลยนะแต่ของผมผมชอบราดนี้มากกว่า ราดเลยค่ะ ถ้าชอบหวานก็ราดเยอะหน่อยถ้าไม่ชอบหวานก็ราดน้อยหน่อยนะจริงๆตรงนี้น่าจะเพิ่มกล้วยอีกหน่อยนะเดี๋ยวพ่อไปเอากล้วยมาเพิ่มโอเคไหม
ค่ะ
หนูราดไปนะคะ ราดเอาแค่ให้ทั่วๆนะลูกไม่ต้องเยอะมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาวิปปิ้งครีมที่เราแช่เย็นเอาไว้นะฮะแล้วก็มาตีเบอร์แรงสุดเลยเอาให้ขึ้น นี่เป็นวิปปิ้งแต่งหน้า โอ้ ตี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  <laughs> หลังจากนั้นเราก็เอา วิปปิ้งโปะใส่เข้าไปได้เลยค่ะ
มัน
โปะใส่นะพ่อช่วย
โปะใส่
โปะใส่อีก เราก็จะโปะใส่ให้ เต็มตรงนี้เลยนะถ้าใครมีที่บีบ วิปปิ้งครีมนะฮะก็บีบบีบบีบเป็นรูปร่างได้แต่เราไม่มีเราก็โปะใส่เอาแล้วกันนี่ ได้มาที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นรอให้เขาเซ็ตตัวเป็นขั้นตอนสุดท้ายอาคาเล่นมา ขั้นตอนสุดท้าย
เชื่อด้วย
วางดีๆนะ มาพ่อช่วย โอเคเอาจานมาหน่อยค่ะลินจานมาปิดนะ จานมาปิด เป็น เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะรอนะคะรอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดหนึ่งหลังจากที่พักเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดเราก็จะเอาผงโกโก้หรือผงกาแฟก็ได้นะฮะใส่ที่ร่อนแป้งเนาะ แล้วก็โรยให้ทั่วเลยค่ะอ่ะเลนโรยเลยอ่ะ เอาไปที่อื่นด้วยค่ะนี่ หน้าบานอฟฟี่ของเราก็จะเป็นเช่นนี้เอาไปที่อื่นด้วยค่ะเป็นริมๆด้วย ไม่ต้องโรยหมดได้ไหมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะเผื่อจะกินกับกาแฟด้วยโอเคไหมคะ น่ะ โอ้ยไอ้นี่มันเป็นผงเกินไปแล้วอะค่ะเป็นที่เรียบร้อย ก็จะโดน หนูลินทำตรงนี้หนาเลยอ่ะนี่ น้องนลินเขาอยากจะแต่งหน้าเป็นเรนโบว์ด้วยนะครับ โอ้เอาให้กระจายกระจายหน่อยสิคะลูก นะเอาให้กระจายกระจายมันจะสวยๆ เอาแค่ตรงส่วนที่หนูจะกินก็พอนะคะโอเค เอาล่ะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเลน บานอฟฟี่ใช่ไหมคะ
บานอฟฟี่เรนโบว์
บานอฟฟี่ rainbow โอเคนะครับถ้ายังไง ก็มารับชมกันต่อไปนะครับว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันอีก ก็รบกวนกดติดตามกดอะไรคะ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม ขอไปกินกันก่อนนะบ๊ายบายครับ